ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 875 เยาะเย้ยกันเต็มที่ ถึงขณะนี้แล้ว เธอยังคงจะดื้อดึงไม่ยอมรับผิดอยู่อีกเหรอหวังโซเหรินแสดงท่าทางวางมาด ในฐานะที่ตนเป็นพี่ชาย เธอยังคิดจะดื้อรั้นไปอีกนานแค่ไหน หลายปีมานี้ที่ตระกูลหวางไม่ได้ตามกำจัดเธอจนหมดสิ้นหางถึงจนป่านนี้แล้วเธอยังไม่เข้าใจ อีกเหรอ ถ้าหากว่าพวกเราจะกำจัดเธอจริง หาสภาพของเธอในตอนนี้จะสามารถยืนหยัดไปได้อีกนาน แค่ไหนกัน หวังโซเหรินตำหนิติเตียนด้วยท่าทางแบบผู้อาวุโส หวังซูเฟินยิ้มเยาะหากพูดแบบนี้ฉันยังจะต้องกล่าวขอบคุณที่หลายปีมานี้พวกคุณได้กระทำทุกอย่างเพื่อบริษัทตงหวางกรุ๊ปด้วยใช่ไหม ขอบคุณที่พวกคุณตระกูลหวางไม่ได้ตามกำจัดฉันจนถึงที่สุดขอบคุณพวกคุณตระกูลหวางที่มี ความเมตตาต่อครอบครัวของพวกเราเสมอมา ขอบคุณตระกูลหวางที่ในตอนนั้นได้นำลูกชายของฉันซึ่งเป็นหลานของเขาส่งตัวไปที่สถานเลี้ยง เด็กกำพร้าทำให้พวกเราแม่ลูกต้องแยกจากกันเป็นเวลา10 กว่าปี ขอบคุณพวกคุณตระกูลหวางที่หลายปีมานี้ได้เป็นแรงกำลังใจให้พวกเราเติบโตมาโดยตลอด โดยที่ไม่ได้ลดความสนใจลงเลยแม้เพียงชั่วครู่ หวังซูเฟินยิ่งพูดยิ่งดังมากขึ้น ท่าทางก็ยิ่งตื่นเต้นโดยในทุกคำพูดน้ำเสียงของเธอก็เพิ่มระดับ เสียงขึ้นทีละน้อยจนคำพูดสุดท้ายแทบจะใช้กำลังทั้งหมดตะโกนพูดออกมาเลย หวังโซเหรินสีหน้ายังคงไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าน้ำเสียงกลับอ่อนลงไปบ้าง น้องสาวสามไม่ว่าอย่างไร เธอก็คือคนของตระกูลหวาง ร่างกายของเธอมีสายเลือดของตระกูล หวางอยู่ วันนี้คุณพ่อไม่อยู่พี่ชายใหญ่ก็ไม่อยู่พี่ชายเปรียบได้ดั่งพ่อวันนี้เธอฟังฉันสักคำกลับไปกับฉันอย่าได้ดื้อดึงไม่ยอมรับผิดอยู่อีกเลย ฉินหลันมองไปที่หวางซูเฟินอย่างเป็นกังวลเธอกลัวจริงๆว่าหวางซูเฟินจะอดทนไม่ไหวแล้วตอบ ตกลง หวางซูเฟินยิ้มเยาะอย่างสิ้นหวังและชายตามองไปที่หวางโสเหรินพี่สองต้องการให้ฉันกลับไปหมายความว่าคุณพ่อคิดที่จะยอมรับครอบครัวของพวกเราแล้วใช่หรือไม่ หวังโสเหรินพูดขึ้นอย่างไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกไม่มีทางเธออย่าได้คิดเพ้อฝันไปเลย การที่ยอม ให้เธอกลับไปพวกเราพี่น้องต่างก็ต้องรองรับความเสี่ยงมากแค่ไหนเธอเองก็คงจะรู้ดี ส่วนพ่อลูก ตระกูลหลินนั้นอย่าได้แม้แต่จะคิด หวังซูเฟินน้ำตาคลอเบ้าเงยหน้าขึ้นและยิ้มอย่างขมขื่น โดยที่พยายามไม่ให้น้ำตาไหลออกมา หากพูดแบบนี้พวกคุณก็คิดที่จะให้พวกเราแม่ลูกต้องแยกจากกันอีกครั้ง หวังโซเหรินพูดเสริมขึ้นอย่างหน้าด้านว่าไม่พบเจอกันตลอดไป หวังซูเฟินโมโหขึ้นทันทีที่ดื้อรั้นไม่ยอมรับผิดคือพวกคุณ ฉันกับเสี่ยวหยุนต้องแยกจากกัน10 กว่าปีแล้วฉันรู้สึกผิดต่อเขามากฉันไม่ได้ทำหน้าที่ของแม่ อย่างเต็มที่นี่คือความละอายใจของฉันตลอดชีวิต ตอนนี้พวกเราแม่ลูกไม่ง่ายเลยที่จะได้พบเจอกันแล้วแต่คุณคิดที่จะให้พวกเราต้องแยกจากกัน อีกครั้งและยังจะไม่ให้พบเจอกันตลอดชีวิต พวกคุณฝันเพ้อเจ้อไปเถอะ กลับไปบอกกับคนที่จิตใจโหดร้ายคนนั้นว่าฉันหวังซูเฟินตัดขาดความสัมพันธ์กับเขาชั่วทั้งชีวิตนี้ ส่วนความสัมพันธ์พี่น้องระหว่างเราก็ได้จบสิ้นลงไปตั้งนานแล้ว เขาต้องการหน้าตาและเกียรติของตระกูลหวาง จึงต้องการที่จะให้ฉันกลับไปยอมรับผิดบอกเขา ไปนะว่าเลิกคิดไปได้เลย มีแผนการความสามารถอะไรก็โจมตีใส่มาที่ฉันได้เลยต่อให้ฉันต้องละทิ้งชีวิตฉันก็จะไม่ยอม ถอยร่นแม้แต่ก้าวเดียว หวังซูเฟินยืนตัวตรงสีหน้าท่าทางเด็ดเดี่ยว เหมือนกับนักรบที่พร้อมใจยอมเสียสละชีวิต ชินหลันแอบเช็ดน้ำตาอยู่ด้านหลังหลายปีมานี้หวังซูเฟินดำเนินชีวิตอย่างทุกข์ทรมานเพียงใดเธอเห็นสภาพการทั้งหมดและจดจำอยู่ในจิตใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ต่างเป็นเพราะคุณพ่อของเธอคนนั้นเป็นผู้กระทำขึ้น ในฐานะที่เป็นคนนอกฉินหลันเองก็ยังเหลืออดเหลือทน แต่ว่าคนของตระกูลหวังยังคงที่จะบีบบังคับโดยที่ไม่เหลือช่องทางการดำเนินชีวิตให้กับ หวังซูเฟินเลย ผู้อาวุโสคนอื่นของบริษัทตงหวางกรุ๊ปเวลานี้ต่างก็มีน้ำตาคลอเบ้าพวกเขาส่วนใหญ่ต่างก็เป็น ผู้อาวุโสที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับหวังซูเฟินมาโดยตลอดความทุกข์ยากลำบากของหวังซูเฟินพวกเขาก็ชัดเจนเป็นอย่างดี กรรมการคนหนึ่งอดไม่ได้จึงถอนหายใจและพูดขึ้นว่า ต้มถั่วเผาต้นถั่ว ในอวยถั่วร้องไห้ เดิมนั้นร่วมรากไม้ แล้วไฉนเร่งเผาผลาญ นี่คือกลอนบทหนึ่งที่เฉาจือแต่งขึ้นในยุคสมัยสามก๊ก เฉาพีผู้ที่เป็นพี่ชายของเขาคิดต้องการที่จะทำร้ายเขาโดยได้บีบบังคับอย่างหนักจนทำให้เขา ได้แต่งบทกลอนขึ้นเดิมทีต่างก็เกิดขึ้นมาจากสายเลือดเดียวกันทำไมจะต้องมาทรมานบีบคั้นกันถึงขนาดนี้ด้วย จากนั้น ก็กลายเป็นบทกลอนโบราณที่โด่งดังมาจนวันนี้ สถานการณ์นี้ใช้บทกลอนดังกล่าวถือว่ามีความเหมาะสมอย่างที่สุด ได้ยินบทกลอนนี้แล้วผู้อาวุโสของตระกูลหวังเหล่านั้นที่อยู่ด้านหลังของหวังเซิ่งเฉียนต่างก็ แอบก้มหน้าลง หวังซูเฟินนั้นพวกเขาก็เห็นมาตั้งแต่เด็กจนเติบใหญ่ วันนี้กลับต้องมาเห็นพี่ชายน้องสาวทะเลาะเบาะแว้งกันพวกคนเหล่านี้ก็เหลืออดเหลือทน แต่ว่าหวังโซเหรินก็ยังคงมีสีหน้าท่าทางที่ไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกและมองไปที่หวังซูเฟินอย่าง เย็นชาคำสั่งสอนของบรรพบุรุษตระกูลหวังกล่าวไว้ว่าความกตัญญูรู้คุณต้องมาก่อนเป็น อันดับแรก เธอไม่ฟังคำสั่งของพ่อ ก็คือไม่มีความกตัญญู ไม่ว่าเธอจะพูดอะไรก็ไม่มีทางที่จะลบเลือนเรื่องความไม่กตัญญูของเธอไปได้ สำหรับที่เธอต้องตกกรำลำบากจนถึงขนาดนี้ล้วนเป็นเพราะเธอทำมันขึ้นมาเองไม่เกี่ยวข้อง กับคนอื่น ดังนั้น ตอนนี้ฉันขอเตือนเธอว่าควรที่จะสำนึกผิดและรีบแก้ไขกลับตัวให้เร็วที่สุด อย่าได้ดื้อรั้นไม่ยอมรับผิดอยู่อีกเลยมิเช่นนั้นฉันกลัวว่าชื่อของเธอชั่วชีวิตนี้คงจะไม่มีทางได้ บันทึกเข้าสู่ลำดับรายชื่อวงตระกูลหวังเป็นแน่ หวังซูเฟินยิ้มเยาะ แล้วมองไปที่หวังโซเหรินสีหน้าเต็มไปด้วยความเหยียดหยามขอโทษบันทึกลำดับรายชื่อวงตระกูลหวังฉันไม่ได้ต้องการเลยแม้แต่น้อย นับตั้งแต่ที่เขาส่งคนตามไล่ฆ่าลูกชายของฉันนั้นฉันกับตระกูลหวังก็ไม่มีความสัมพันธ์ เกี่ยวข้องอะไรกันอีก น้ำเสียงของหวังซูเฟินมุ่งมั่นเด็ดขาดไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย ในที่สุดหวังโซเหรินก็โมโหขึ้นน้องสามเธอรู้ไหมว่าโอกาสในวันนี้เป็นเพราะพวกเราพี่น้อง ทั้งหมดได้ขอร้องกับคุณพ่อเป็นเวลานานกว่าที่จะได้มา เธอจะละทิ้งมันไปโดยเปล่าประโยชน์แบบนี้เหรอ หวังซูเฟินยิ้มเยาะน้ำใจของพี่สองฉันขอรับเอาไว้แต่ว่า ฉันหวังที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับสามี และลูกมากกว่า หวังโซเหรินไม่พูดไม่จาซึ่งก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว ด้านหลังของเขาหวังเซิ่งเฉียนก็พลันยิ้มแย่ๆพร้อมกับพูดขึ้นว่าประธานกรรมการหวังคุณจะต้องพิจารณาให้รอบคอบนี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วถ้าหากพลาดไปคุณจะมาเสียใจ ภายหลังก็คงจะไม่ทันการแล้ว หวังซูเฟินมองไปที่หวังเซิ่งเฉียนหรี่ตาลงและพูดอย่างเย็นชาว่าเมื่อมองจากตัวของนายแล้ว ก็สามารถมองเห็นอนาคตของตระกูลหวังได้ วงตระกูลแบบนี้คงจะไม่มีอนาคตอะไรที่จะต้องพูด ถึงอีก หวังซูเฟินกวาดสายตามองไปที่ผู้อาวุโสของตระกูลหวังเหล่านั้นและก็พูดขึ้นโดยพลันว่าทุกท่านพวกคุณทุกคนคือผู้อาวุโสของฉันคนตระกูลหวังคนนั้นเป็นบ้าไปแล้วที่ปล่อยให้เด็ก หนุ่มอย่างหวังเซิ่งเฉียนเป็นผู้ปกครองดูแลตระกูลหวังขอเตือนพวกคุณนะว่าควรรีบเตรียมตัว ออกมาให้เร็วที่สุดเถอะ หวังเซิ่งเฉียนไม่เห็นด้วยยิ้มเยาะอย่างเหยียดหยามและพูดว่าบริษัทตงหวางกรุ๊ปของคุณ เดินมาถึงทางตันแล้วคุณยังคิดที่จะใช้แผนการยุยงให้แตกแยกอีกคุณคิดว่าจะได้ผลไหม หวังซูเฟินยิ้มเยาะจะได้ผลหรือไม่ได้ผลต่อไปก็จะรู้ได้เอง พวกผู้อาวุโสของตระกูลหวังเหล่านั้นภายนอกทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ภายในใจกลับ กำลังครุ่นคิดถึงคำพูดนั้นของหวังซูเฟิน หวังซูเฟินเป็นถึงลูกสาวแท้ๆของหวังจิงหลงตอนนี้กลับต้องมาตกต่ำอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วพวกเขาล่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับหวังจิงหลง ไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมเช่นเดียวกับหวังซูเฟินเลย ถ้าหากหวังจิงหลงมอบอำนาจการปกครองของตระกูลหวังให้กับเด็กหนุ่มอย่างหวังเซิ่งเฉียน แล้วลงมือจัดการพวกเขาล่ะจะทำอย่างไร พวกเขาได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับตระกูลหวังมาทั้งชีวิตสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมา แล้วพวกเขาจะยินยอมได้อย่างไร พวกคนเหล่านั้นที่หันมาพึ่งพิงต่อหวางเซิ่งเฉียนเมื่อได้ยินคำพูดของหวางซูเฟินที่มีความหมาย เสียดสีเยาะเย้ยหวางเซิ่งเฉียนก็ได้ทยอยว่ากล่าวตอบโต้กลับไป ประธานกรรมการหวางไม่ว่าอย่างไรคุณก็คือผู้อาวุโสของคุณชายหวางในฐานะที่เป็นผู้อาวุโส ไม่คิดว่าจะใช้แผนการที่ชั่วร้ายแบบนี้กับเด็กได้หรือว่าคุณไม่รู้สึกอับอายบ้างเลยหรืออย่างไร ประธานอย่างที่เป็นผู้ใต้บัญชาคนหนึ่งของตระกูลหวางพูดเยาะเย้ยถักถางขึ้น ประธานจางอีกคนที่อยู่ด้านข้าง ก็ได้ยิ้มเยาะและพูดขึ้นว่าประธานกรรมการหวางคุณชาย หวางได้คิดหาวิธีการเพื่อช่วยเหลือคุณเลยนะทั้งๆที่เขาสามารถจะบีบกดดันจนทำให้บริษัท ตงหวางกรุ๊ปของคุณไม่มีมูลค่าเลยก็ได้แต่ตอนนี้เต็มใจที่จะจ่ายเงินเพื่อซื้อกิจการคุณไม่เพียงแต่ จะไม่ขอบคุณแล้วกลับยังจะเข้าใจผิดเขาอีก คุณช่างไม่รู้จักสำนึกขอบคุณในน้ำใจและความหวังดีของคนอื่นเลย ประธานที่ยังเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งได้หัวเราะเยาะและพูดว่าคนแบบนี้ที่ไม่กตัญญูต่อผู้อาวุโส และไม่มีความเมตตาต่อเด็กมิน่าละถึงได้ถูกนายท่านขับไล่ออกจากตระกูล ถูกต้องช่างสมน้ำหน้าเสียจริง ช่อง Tam Jai To Day บทที่876หลินหยุนมาแล้ว คู่ปรับเก่าคนหนึ่งของบริษัทตงหวางกรุ๊ปเหยียนชิงหัวเจ้าของบริษัทเหยียนซื่อกรุ๊ปมองดูหวังซูเฟินด้วยสีหน้าเหยียดหยามแล้วพูดว่าหวังซูเฟินคุณชายหวางมีความหวังดี ฉันขอเตือนคุณอย่าได้ขัดขืนไปเลย บริษัทตงหวางกรุ๊ปตอนนี้มาถึงทางตันแล้วนี่เป็นเพราะว่าคุณชายหวางและหวังโซเหรินเห็นแก่ความสัมพันธ์ในอดีต จึงได้ให้โอกาสคุณในการแก้ตัวใหม่ถ้าหากเปลี่ยนเป็นฉันละก็วันนี้คงไม่มาพูดเรื่องไร้สาระอยู่ที่นี่หรอก สำหรับสามีเฮงซวยของคุณคนนั้นดิ้นรนมาตั้งหลายปีแล้วถึงกับยังเป็นแค่ระดับรองตำบลเท่านั้นเองผู้ชายแบบนี้คุณเอาเขาไว้มีประโยชน์อะไร ขอเพียงให้คุณกลับไปตระกูลหวางด้วยชื่อเสียงของตระกูลหวาง คนที่อยากแต่งงานกับคุณยังมีอีกเยอะแยะมากมาย แม้แต่คุณอยากได้เด็กอ้อๆไว้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ ใช่แล้วยังมีลูกชายคนนั้นของคุณปรมาจารย์หลินบ้าบออะไรนั่นชื่อเสียงโด่งดังมากเลยสิเดิมทียังคิดว่าจะแน่ขนาดไหน ตอนนี้บริษัทของแม่แท้ๆตัวเองกำลังจะล้มละลายอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาเลย มีคำพูดอะไรนะที่เขาพูดกัน พ่อเป็นวีรบุรุษลูกก็ย่อมเป็นผู้กล้า พ่อเป็นสุนัขข้างถนนลูกก็ต้องเป็นสุนัขขี้เรื้อนมีผัวเฮงซวยอย่างแก ก็ต้องมีลูกชายใจเสาะอย่างแก หวังซูเฟินสีหน้าขาวซีดโกรธจนหน้ามืดแทบจะเป็นลม คำพูดของเหยียนชิงหัวนี้มันช่างโหดร้ายจริงๆต่ำซามไร้ยางอายฉินหลันทำตาเขม็งใส่แล้วตะคอกใส่เหยียนชิงหัวด้วยความโกรธจากนั้นก็รีบไปพยุงหวังซูเฟินไว้แล้วถามด้วยความเป็นห่วงว่าผู้อำนวยการคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ หวังซูเฟินส่ายหน้าเล็กน้อยพยายามอดกลั้นความโกรธไว้แล้วพูดด้วยเสียงเบาๆว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอก หลังจากนั้นหวังซูเฟินจ้องหน้าหวังโซเหรินเนื้อตัวสั่นไปหมดแล้วตะคอกเสียงเบาว่านี่ก็คือทางออกที่นายเหลือไว้ให้ฉันเดินสิ หวังโซเหรินพูดด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกประธานเหยียนเป็นคนนอก คำพูดการกระทำของเขาฉันไม่มีสิทธิ์ก้าวก่ายนี่อาจจะเป็นเพราะเหตุผลที่ว่าผู้ชมย่อมจะเห็นความชัดเจนมากกว่าผู้เล่นละมั้ง คำพูดของหวังโซเหรินเช่นนี้มีความหมายชัดเจนก็คือฉันไม่ก้าวก่ายเขาคนเขาก็พูดถูกต้องแล้ว นาย หวังซูเฟินชี้หน้าหวังโซเหรินโกรธจนพูดอะไรไม่ออก ความพ่ายแพ้มันไม่ได้น่ากลัวเลยต่อให้ไม่เหลืออะไรแล้วก็ยังสามารถอยู่กับคนในครอบครัวได้หวังซูเฟินไม่ถือโทษโกรธใครทั้งนั้น แต่ว่าในฐานะตระกูลหวังถึงกับปล่อยให้ลูกน้องของตัวเองมาดูถูกหยามเกียรติเธอได้ถึงเพียงนี้ยิ่งไปกว่านั้นหวังโซเหรินกับเธออย่างน้อยก็เคยผูกพันเป็นพี่น้องกันมานานหลายสิบปีทำให้หวังซูเฟินยากที่จะยอมรับได้จริงๆเหยียนชิงหัวก็ย่อมเข้าใจความหมายในคำพูดของหวังโซเหรินอย่างแน่นอน นี่เห็นได้ชัดว่ากำลังสนับสนุนเขาอยู่ คราวนี้เหยียนชิงหัวก็ยิ่งได้ใจยิ่งเหิมเกริมมากขึ้น หวังซูเฟินคำพูดของฉันก็คงจี้จุดใจดำคุณแล้วสินะดูไปแล้วคุณก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้ตัวตัวเองเลยนี่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วงั้นก็รีบตกลงเงื่อนไขของคุณหวังดีกว่านะจะได้ไหม ทำให้ตัวเองต้องตกต่ำไปกว่านี้ แกหุบปากหวังซูเฟินตะคอกเสียงดังด้วยความโกรธถ้ายังกล้าพูดซีซัวอีก ฉันจะฉีกปากแกให้เละเลย เหยียนชิงหัวหัวเราะเสียงดังยังไงเหรออับอายจนโกรธแล้วคิดจะลงมือละสิ มามามาเลย ฉันยอมให้ผู้อำนวยการหวังตบหน้าฉันเลย พูดพลางเหยียนชิงหัวก็เหมือนพวกอันธพาลยื่นหน้าเข้าไปท้าทายให้หวังซูเฟินลงมือ หวังซูเฟินโกรธจนหายใจแรงขึ้นแต่กลับได้แต่ถอยหลังไปถ้าทำร้ายคนก็ผิดกฎหมายตระกูลหวังก็ต้องฉวยโอกาสนี้มาโจมตีเธออย่างแน่นอน เหยียนชิงหัวรู้อยู่แล้วว่าหวังซูเฟินไม่กล้าทำร้ายเขาแน่ ดังนั้นเขาจึงกล้ายื่นหน้าตัวเองเข้าไปให้ตบ เมื่อเห็นหวังซูเฟินเดินถอยหลังไปเหยียนชิงหัวก็ยิ่งสะใจเหิมเกริมมากขึ้นตบเลยตบฉันเลยสิผู้อำนวยการหวัง คุณแน่จริงก็ตบเลยสิ ทันใดนั้นก็มีเงามืดแวบผ่านเข้ามา หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงตบดังลั่นหนึ่งที เพลีย เหยียนชิงหัวยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยก็ถูกตบกระเด็นลอยออกไป ระหว่างนั้นเหยียนชิงหัวก็กระอักเลือดออกมาพร้อมทั้งฟันในปากหลายซี่ก็หลุดกระเด็นปนมากับเลือดด้วย หลินหยุนในชุดเสื้อดำมายืนขวางอยู่ตรงหน้าหวังซูเฟินอย่างเงียบๆจ้องมองหวังโซเหรินด้วยสีหน้าเยือกเย็นดูแลสุนัขบ้านพวกคุณให้ดีด้วย เสี่ยวหยุนหวังซูเฟินตะโกนเสียงร้องออกมาน้ำเสียงเต็มไปด้วยความยินดี ฉินหลันก็ยิ้มออกมาในขณะเดียวกันก็รู้สึกโล่งอกเสี่ยวหยุน ในที่สุดคุณก็มาแล้ว สีหน้าไร้ความรู้สึกของหวังโซเหริน ในที่สุดก็ปรากฏความรู้สึกสะทกสะท้านออกมาบ้างแล้ว เขาหรี่ตาแล้วจ้องมองหลินหยุนอย่างเงียบๆพูดด้วยเสียงเคร่งขรึมว่าแกกล้าทำร้ายคนเหรอ หลินหยุนมองดูเขาด้วยสายตาเรียบเฉยถ้าเขายังกล้ามาลบหลู่แม่ครับของฉันอีกแล้วก็ฉันก็จะฆ่าเขา น้ำเสียงของหลินหยุนเรียบเฉยมากก็เหมือนกับการพูดคุยเล่นตามปกติแต่ว่าเนื้อหาในการพูดเล่นมันค่อนข้างสยดสยองไปหน่อย แต่ว่ากลับไม่มีใครกล้าสงสัยความจริงเท็จในคำพูดของเขาเลยทุกคนต่างก็เชื่อว่าขอเพียงให้เหยียนชิงหัวกล้าลบหลู่หวังซูเฟินอีกคำเดียวหลินหยุนก็จะต้องลงมือฆ่าเขาอย่างแน่นอน หวังโซเหรินนิ่งเงียบไปพอหลินหยุนมาถึงก็ข่มขวัญฝ่ายของตระกูลหวังทันที ถึงแม้ว่าหลินหยุนจะตบเหยียนชิงหัวก็จริงแต่ว่านี่ก็ยังไม่นับว่าเป็นเรื่องอะไรใหญ่โตนัก ปรมาจารย์นักบู๊คนหนึ่งทำร้ายคนธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งเหตุผลแค่นี้ยังไม่สามารถทำให้ทางการรัฐบาลจีนยกกองทัพทหารมาถล่มเขาได้อย่างแน่นอน นอกเสียจากหลินหยุนเข้ามาถึงก็สังหารเหยียนชิงหัวเลยเช่นนี้แล้วก็อาจจะเป็นช่องโหว่พอที่จะให้ตระกูลหวังใช้เป็นข้ออ้างได้ แต่ว่าขณะที่หลินหยุนลงมือนั้นก็รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา เพียงแค่สั่งสอนเหยียนชิงหัวไปเท่านั้นเองไม่ใช่ลงมือสังหารเขาเสียทีเดียวจะเห็นได้ว่าหลินหยุนก็ไม่ใช่เป็นคนวู่วามไร้มันสมองที่ได้แต่อาศัยพละกำลังอย่างเดียวพวกนั้น ผู้คนทั้งหลายที่ยืนอยู่ข้างหลังหวังโซเหรินซึมซับถึงพลังในตัวของหลินหยุนที่เปล่งออกมาถึงกับถอยหลังไปหลายก้าวอย่างไม่รู้ตัว มีแต่หวังโซเหรินและหวังเซิ่งเฉียนสองเท่านั้นที่ยังคงยืนอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อน ขณะนี้เองจึงปรากฏสถานการณ์อย่างหนึ่งขึ้นมาคือมีแต่หลินหยุนเพียงคนเดียวฝ่ายหนึ่งเผชิญหน้ากับหวังโซเหรินและหวังเซิ่งเฉียนอีกฝ่ายหนึ่ง สีหน้าของหวังโซเหรินและดูน่าเกลียดมากเขารู้ว่าถึงแม้ต่างฝ่ายต่างก็เพิ่งมาพบหน้ากันก็ตามแต่การประลองครั้งแรกนี้พวกเขาก็ได้พ่ายแพ้ไปแล้ว ลำพังแค่หลินหยุนคนเดียวมายืนอยู่ฝ่ายตรงข้ามก็สามารถกดดันให้คนตั้งมากมายของฝ่ายตระกูลหวังเงยหัวไม่ขึ้นแล้ว เหยียนชิงหัวคลานขึ้นมาจากพื้นใบหน้าครึ่งซี่ก็บวมเป่งขึ้นมาราวกับหัวสุกร ตอนนี้สมองยังมึนตึ๊บอยู่เลย เขาเดินเข้าไปด้วยสีหน้าโกรธจัดชี้หน้าหลินหยุนแล้วด่าตะคอกว่าไอ้เด็กเวรแกกล้าตบฉันเหรอฉันจะฆ่าแก เพราะว่าฟันของเหยียนชิงหัวหลุดออกไปหลายซี่แล้วตอนเวลาพูดก็รั่วลมจึงพูดไม่ชัด เหยียนชิงหัวยังไม่เคยเห็นหน้าหลินหยุนมาก่อนไม่รู้ว่าหลินหยุนก็คือปรมาจารย์หลินจึงชูหมัดขึ้นแล้วพุ่งไปหาหลินหยุน แต่ว่ากลับถูกหวังโซเหรินห้ามไว้ก่อน เหยียนชิงหัวถามด้วยความสงสัยว่าคุณหวังทำไมคุณถึงมาห้ามฉันไว้ล่ะหรือว่าเจ้าเด็กนี่เป็นญาติตระกูลคุณเหรอ หวังโซเหรินทำตาถลนใส่เขาพูดด้วยเสียงเข้มว่าเขาก็คือปรมาจารย์หลิน เหยียนชิงหัวก็พยายามจะดิ้นรนออกจากแขนของหวังโซเหรินแล้วกำลังจะเดินขึ้นไปในปากก็ด่าด้วยเสียงอู้อี้ว่าฉันไม่สนหรอกว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์หลินบ้าบออะไร ถ้ากล้ามาตบฉันฉันก็จะต้องฆ่าเขาให้ตายคามือไปเลย หวังโซเหรินจึงวางแขนตัวเองลงไม่ไปขัดขวางอีกได้งั้นคุณก็ไปสิ สายตาทุกคนในที่นั้นมองไปยังเหยียนชิงหัวราวกับว่ากำลังมองดูตัวตลกอยู่ เมื่อได้ยินว่าหวังโซเหรินถึงกับยอมให้ตัวเองไปง่ายๆเช่นนี้เหยียนชิงหัวก็รู้สึกอึ้งไปทันที รอเดี๋ยวเมื่อกี้คุณพูดว่าเขาเป็นใครนะ หวังโซเหรินมองหน้าเขาอย่างไม่แยแสขี้เกียจจะไปตอบ เหยียนชิงหัวพูดอย่างเหลือเชื่อว่า คุณบอกว่าเขาก็คือปรมาจารย์หลินเหรอ หวังโซเหรินพยักหน้า เหยียนชิงหัวกลืนน้ำลายเฮือกชั่วพริบตาเดียวทั่วทั้งแผ่นหลังก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่อ แล้ว หวังโซเหรินมองดูเขาด้วยสายตาเย็นชาแล้วถามอย่างเรียบๆว่าแล้วยังจะฆ่าอีกไหม สายตาที่เหยียนชิงหัวมองดูหลินหยุนนั้นราวกับว่าเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดโบราณที่กินคนเข้าไปทั้งตัวจนไม่เหลือกระดูกเลย เหยียนชิงหัวถอยหลังไปทีละก้าวทีละก้าวพูดพึมพำกับตัวเองว่าไม่ฆ่าแล้ว หวังโซเหรินมองดูเหยียนชิงหัวด้วยสีหน้าเหยียดหยามสำหรับบทบาทตัวละครเช่นนี้เดิมทีเขาก็ไม่ได้หวังจะให้ช่วยอะไรมากอยู่แล้วก็เพียงแค่ใช้โจมตีหวังซูเฟินเท่านั้นเอง อย่างน้อยคำพูดของพวกคนไร้ยางอายพวกนี้ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะสามารถทำได้ทุกคนต่างก็มีหน้ามีตาอยู่ในสังคมชั้นสูงต่างก็กลัวขายหน้ากันทั้งนั้น หวังโซเหรินมองดูหลินหยุนแล้วพูดเยาะเย้ยด้วยสีหน้าดูถูกว่าแกมาแล้วจะทำอะไรได้ล่ะ คิดจะฆ่าพวกเราให้ตายหมดเลยเหรือไง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ